ผลงานสาวเทิร์นบัดเลย เราออกมาแต่ไห้เพื่อได้ คือทุกคนได้เห็นในวิดีโอนะเราออกมาจะเต้นนี่แหละนี่ ชีแล้วแล้วเนาะเฮ็ดแต่ดดแล้วนี่ โอ้เฮ็ดเวนักมื้อนี้เนาะ อ๋อ เอาฟืนไว้ น้องตื่นแต่เช้านึ่งข้าวเป่าไฟ <laughs> สบายดีทุกคน <laughs> มื้อนี้คอยยังอยู่ที่บ้านต่างกวนคือเก่าเดิมมื้อนี้เด้อ อ่ายังอยู่กับน้องเทิดน้องฮีมสองสาวเผ่ากระโดเฮานะอยู่ที่ บ้านต่างกวนเมืองสมุยแขวงสาละวันทุกคนเลยบางคนก็ถามมาว่า บ้านเลอเมืองเลอแขวงเลอเขาว่า อ่าถ้าอยากรู้จักละเอียดเลยแม่นเธอติดตามแต่คลิปทำอิฐเฮาจะ อัปเดตไปเรื่อยๆนะมันต้องต้นเนึงนะคนมื้อนี้เฮาสิชวนน้องเฮิดน้องเทิดนี่สิไปเฮิดชาวทีมนะน้องสาวเฮา เอาคือพี่หลังเสื้อบอล สบายดีได้
สบายดี
หากระตื่นนอนบ่นี่
อืม
อ๋อนอนเว้นเนาะพักผ่อนเนาะ เมื่อยบ่เมื่อยเฮ็ดเวซอยงานดอกบ่ อืม หิวข้าวเที่ยงแล้วบ่
บ่
ยังเนาะ เอาจะไปลิ้นเทินสาวทีม
โอน โดนะตราตื้อนะ
อืม อืม เฮ็ดยังนะแม่เฮ็ดยัง อันตานาอีก เฮ็ดยัง อาบ้อง
บ้าง
โอ้เบิ่งเด้อนี่ <laughs> โอ้อันนี้ฟืนเต็ม ผลงานสาวเทิร์นบัดเลย เราออกมาแต่ไห้เพื่อได้ คือทุกคนได้เห็นในวิดีโอนะเราออกมาจะเต้นนี่แหละนี่ เอามาสต็อกไว้เอาไว้ดังแต่งอยู่โคกิน ตาจะพ่นเอาบังฮะ
เออลักน้อยเตียงบัง
ปาเต้า <laughs> พ่น แม่เพิ่นเอาหน่อไม้ขึ้นไปตะอยู่ทางเลิกหลังคาเดี๋ยวมันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักฝนสิตกบ่จักนี่ แล้วก็เลยเกมเอาลงมา
ท่านรับท่าน
อืม อ่าเอาลงแล้วยานฝนตกบ่ อ๋อสาวงาม ในชนบท อันนี้เล้าเข้าบ่
อืม
ชูชะรอ
เออ
โอ้
ตรา
แงะเลย
แงะแงะ
แงะเนาะ
อืมเอานั่งตรา
อืมบ่มีเข้าแล้วเบิดแล้ว แล้วเลย เออไปเอาไปบัด สิไปไปหาสาวฮีม นี่แบเราเกิดลูกแล้ว อืม ปกติแต่ละมื้อก็นอนเว้นอยู่บ่นอนทุกมื้อบ่
บ่
หากก็นอนมื้อนี้
อืมนอน
น้องอาจจะ มี อาจ
ตะโดนติ
อาจจะเพลียในการไปซอยงานดองมือก่อนๆเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไปซอยงานดองแล้วหมดมื้อแล้วเฮ็ดเวะซอยเขาเนาะ
อืม
ตากแดดแดนี่ก็มีความอิดเมื่อยก็เลยได้นอนนะ ก็บางมื้อก็ขึ้นไปไห้ก็บ่ได้นอนแม่นบ่ นอนบ่อยู่ไห้
บ่ บ่
บ่ได้นอนเลย โอ้เจ้าในเฮ็ดเวะตลอดเลยเนาะ บ่มีเวลาพักผ่อนเลยพักผ่อนนอนกลางคืนนะ อ่ะ ดีได้ธรรมศาสตร์บ้าน บ้านเจ้านี่งามขนาดเลยธรรมศาสตร์ อ่าธรรมชาติกับคนนี่คือกันเลย <laughs> คนก็งามธรรมชาติก็งามนะ นี่แหละถนนหนทางในช่วง หน้าฝนนะคนนี่ถ้ามาย่ามเดือนสิบสองหรือเดือนหนึ่งนี่ ทางก็จะเป็นไปขี้ตม ย่ามเดือน เดือนหนึ่งเดือนสองนะฝนตกบ่แถวนี้
ฝน
ฝนตกฝนมาจากเวียดนามเนาะ
อืม
อืม ไป พูดละเฮินเสาทีมอยู่ปู้ อยู่ฝ่าภูเบิ้ง อยู่ฝ่าภูหน่วยนี้ลงไปเรื่อยๆเวลาการไปการมาเราจะได้ยางลงภูยางขึ้นภู อย่าพาเบอร์กันเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าช่วงนี้เราอยู่นำสองสาวนี่ก็จาก สามสี่มื้อเราจะได้เคลื่อนย้ายไปบ่อนใหม่นะ เพราะว่าอีมื้อหน้าเราก็จะได้ไป ตามแผนว่าสิขึ้นไปบ้าน บ้านเพลบุบ้านอวอง อ่าตั้งเจอไว้สิไปอะไรเธอแหละแต่ไม่ทันได้ไปครั้งนี้สำเร็จภารกิจนี่เราสิขึ้นไปไปนอนอยู่พุ้นจะคืนหนึ่งพาทุกคนไปสัมผัสกับธรรมชาติบ้านนั้นจอมดอยได้นี่มีไฟฟ้าแน่แต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเต็ม สัญญาณมาจากเวียดนาม มื้อนี้วันเสาร์พรุ่งนี้บ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นน้องชายเพิ่น ย่างไปบ่ไปโรงเรียนขี่รถ นะ
ย่าง
ย่าง อ๋อ ประมาณห้าหลักได้ย่างสี่หลักหรือห้าหลัก บ่คือหลักเธอเด้ ภูมิสถานอยู่บ้านเขาเจ้านี่ อ่าล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่สูงๆทั้งนั้นเลย บ้านเธอตั้งตามสายทางนี่แหละ ลงไปนี่ลงไปลุมนี่จะฮอดบ้านตึ๊บเหนือแล้วก็ตึ๊บเก้าแล้วก็ฮอดบ้านตะลุง นะ บ้านตะลุงกลาง ตะลุงเตอร์ตะลุงเนอตะลุงกลาง เป็นคุ้มน้อยๆน้อยๆ หมู่เจ้าเห็น <coughs> โอ้เห็ดเสยอยู่อีก อืม โอ้เป็นคนดุเหมือนนี้เนาะ เลี้ยวหน้ามาพี่แน่ เอ้ย เอ็ด อื้อหือ ชีแล้วแล้วเนาะเฮ็ดแต่โดดแล้วนี่ อืม โอ้คนรอเข้ามาแล้ว โอ้ปบละ ก็ขึ้นเฮือนเรากันยางขึ้นผู้นี่ก็เมื่อยเติบ ฝืนเราหนมาแตะทาง เอามาแตะหายก็หนมาปานนี้ มื้อนี้นางฮีมกับมาเอ้ยไผเพิ่นนี่เฮ็ดเวนักแล้วบ่เนี่ย อ๋อเจ้านี่เอาเอาเอาล้านมาเนาะ ให้ลูกไผนี่เอาฟืนไว้ เออเฮ้ย
กีมามันแต่ยังบอก
จ้าแล้วบ่โดย ฮะ
จ้า
กินแล้วเนาะ คนรอหน่อย สบายดีดู
สบายดี
เมื่อยแล้วบ่เนี่ย
เมื่อย
อะและบ่เมื่อยบ่ได้ได ฮะ เมื่อยนี่บ่อะและเนาะ อะและเมื่อยอืม เอาเข้าไปไว้พุ่นบ่บัดนี้ โอ้แต่สีได้นาเวของผู้สาวอยู่แต่สีได้
อันที่แอร์อันคือ
พูด เอ้ยไผกะ
ด้านระบาด
โอ้เฮ็ดเวนักมื้อนี้เนาะ อ๋อ เอาฟืนไว้ผู้ อยู่ผู้ก็ฟืนผู้ก็ฟืนผู้ก็ฟืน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 เต็มกองตารางเลย โอ้โห อ๋อตัวก็ซอยแม่ป่ะ ฮะ ซอยแม่เนาะพูน
เออ
อ่าเท่า เอาเอาเอาเฮ็ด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  สีได้มือเลยว่างๆที่ไม่ได้ไปไห้เนี่ยอยู่กับนาเวสิอะไรเวอยู่ในเฮิรนเขาเจ้านี่ก็มีคอยว่าง นอกจากนี้แล้วก็ไปอันนั้นนะหาหน่อไม้มาต้มเฮ็ดแห้งย่างหน่อไม้พูน อยู่หลังคาข้อไก่พุ่นหน่อไม้เขาเจ้าปู น้ำลิ้นไหลธาตุอยู่นี่อุดมสมบูรณ์ นะ อันนี้เขาเอิ้นว่าน้ำไหลไฟสว่างไหลอยู่ไหลไปซ้ำนี้แหละน้ำนะไฟสว่างก็มีไฟฟ้าใช้ แต่ว่าพื้นฐานการดำรงชีวิตยังแบบดั้งเดิมทุกคน ยังหาอยู่หากินตามธรรมชาติ
หลัง ดำไหม
การหาเงินหาคำยังยะอยู่แถวนี้
อย่างแบบ
การเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดไห้ก็ยังพบความยุ่งยากลำบาก บางปีก็ล่มพายุมาเอาได้เข้าก็มีกุมอยู่กุมกิน กุมสี่เดือนห้าเดือนประมาณนี้หกเดือนผู้บางคน เฮ็ด อ่อน อ่อน พูน
ก็เราจุบไปงานรึก
มันยังบอกฮึด
อืม ภาษาลาวว่ากัก
สู่กอก
อืม
โอ้เอาไม้เลยเห็ดกอกเนาะสบายเนาะ
อืมสบายเนาะ
อ่า ป้าบ่ได้เนาะ ป้าบ่ได้เนาะอยู่อยู่หันอย่าสูบอยู่ถงไง <laughs> อาวุธเราได้
อืม
นี่เป็นเฮาอันนี้น้องนางฮีมนี่ ซื้อได้ก็ผู้นี้นะ
หุ่น
หุ่นฮีมแล้วก็หุ่น
อืม อืม
อืมผู้นั้นซื้อฮีมพุ่นเอ้ยเพิ่น ผู้นี้ซื้อหุ่น นี่คือ ท่อน้ำที่เขาจะต่อมาใส่คือนางหิมเห็นบ่ พูดต่อมาแต่ผู้ไปแล้วอยู่นี่อยู่เทิงมันจะมีห้วยน้อยๆนะ ไหลมาแต่ภูพุ่นละ เส้นทางนี้สู้เฮาจะไปไห้เขาเจ้า เส้นทางขึ้นไห้เมื่อเฮาเคยเฮาไปวิดีโอก่อนๆก็บ่โต้ยบ่โน้ตไปพาไปทางนี้แหละแล้วก็ลงมาทางนี้ก็บ่ตุกวิถีเรา อยู่ลุ่มนี่จะเป็นเต็มไปด้วยป่าโกยนี่เห็นบ่ โกกาแฟเขาเจ้าปุแล้วก็มาหุงนี่พักนางเลิศทุกคนสะอ่อนแห้งที่สุดก็คือพักนางเลิศ งามงามแถวนี้ ผักปลอดสารพิษ นี่เด้ ผู้ใบมันโอ้โหงดงามขนาดเลยถ้าว่าอยู่คือตลาดนี่สามารถปิดเอาอันนี้ไปขายได้อยู่เมืองซิโปนในแถวบ้านตะนางบ้านอหอเขาจะเอาผักนางเลิศไปขายเป็นมัดมัดมัดละห้าพันมัดสิบพันทุกคนอีกตามมัดน้อยมัดเยอะ มาหุ่งนี่กล้วยนี่เขาเอิ้นว่าเป๊ะนี่ตัวนี้ อ่าคันว่ากล้วยป่าเขาเอิ้นว่ากีดอกีดวนมันมีสองชนิด นะ แล้วก็ไม้พุ่งไม้พาง เรียบอยู่ตามนี่แหละอันนี้ห้องน้ำห้องถ่ายเบอร์อยู่พุ่นได้มีคือกัน มักส้มโออยู่เฮิรนนางฮีมหลายหลายเลยผู้กกนั้นใหญ่ใหญ่นี่ มีฮูว่าเราสาดส้มหรือหวานวะ งามบ่หรือเหาะนะ เหาะบ่หรืองาม งามแล้วเหาะ งามนี่แปลว่าหวานแมันบ่ เอ้ามันมีตกใส่ขี้ต้มบ่ มันบ่ตกใส่ขี้ต้มบ่
จ้า
เออต้มขี้ต้มเลย <laughs> เอ๊ะค้างไม้บ่ โอ้เป็นเนาะจะเอาเนาะระวังมันระวังมันตกเสียหูได้
กูไม่อัตโต ใจ
นั่น
แฟน
เอากินส้มกินเมงจะหน่อยนี่ โอ้โหโอ้ถนัดเนาะ เป็นงานที่ถนัด บุญ อันนี้คือมักส้มโอ ภาษาเจ้าเอิ้นปี้บ่
เปีย
เปีย เปีย เปียนี่แม่นมักส้มโอ
เปีย
เปีย อ๋อเปีย
เปีย
<laughs> บ่มีชื่อจักเธอ บ่บ่นอนเจ้าบ่นี่ เจ้าบ่ได้นอนนี้ ไผนอนนี่ แม่เจ้านอนนี้อ๋อ เอาอันนี้เฮือนโคเด้อ บ่แจ้งอยู่โคกินอยู่เฮือนนางหิม มื้อนี้เฮาสิมาจัดเมนูเฮือสาวๆกินคือเก่านะมื้อนี้ อ่า
ไปไปงานไปฮะ
อันนี้เนาะบ่อนไว้เครื่องไว้ของเจ้าเนาะไว้อยู่นี่หมดเลย นับแต่ถ้วยโบ่งหม้อไปอย่างไว้นี้ แต่ละมื้อไผเฮ็ดกินเจ้าบ่ เอ้ย เอ้ยไผ อ๋อจะมีเอ้ยไผสบายเนาะ <laughs> เจ้ามีแต่ซอยเอ้ยจะชื่อแม่นบ่อ๋อ
แปะเรียอูน ห้องแปะเรียอู ห้อง ห้องแปะอูห้องแปะอู
ตะเบินเอาเตาะมั้ง ฮะ ตะเบินเอาเตาะ
เลย
น้องตื่นแต่เช้านึ่งข้าวเป่าไฟ <laughs> ฮ้องเพลงกับสาวฮีมฟังก่อนมาเนี่ยอย่าเผาแลนเด้อ เสียงบ่ม่วนแลนป้าบ่ได้เด้ โอ้ สิได้มาเทินเพิ่นขมั่งได้เหมยเนาะ ขมั่งตะม้อยบ่ ตะม้อย แขกว่าได้แขก ตะม้อยอ๋อตัวตะม้อยกันเนาะ ทุกคนเลย มื้อนี้เฮามาจัดเมนูอยู่เฮิรนเสาฮีมมื้อนี้นะเฮามีภารกิจหนึง แล้วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเฮาสิมอบของขวัญรางวัลให้เสาฮีมนะ ผู้เยอเจอดีฝาก อ่าของขวัญมาแต่ต่างประเทศได้ <laughs> แล้วก็มีสองคนที่ฝากเงินอ่าของขวัญรางวัลมาคนดูทุกคนนะ เดี๋ยวเฮ็ดกินกินข้าวแล้วก่อน เธอทุกคนรอทาเบิ่งนะติดตามเป็นตอนท้ายแล้วเดี๋ยวสิมอบของขวัญรางวัลน้ำจิตน้ำเจอเล็กๆน้อยๆมื้อนี้เฮามาจัดเมนู แซ่บๆอาหารบ้านเฮาทุกคนเลยอยู่เฮือนน้องฮีมไปล่ะเมื่อก่อนๆเฮาไปกินอยู่เฮือนน้องเทินล่ะมื้อนี้กินอยู่นี่ เบิ่งกว่าเอ้ยไผนี่บ่ได้อยู่ละล้าเลยอยู่เฮือนน่ะนี่พักผ่อนเจ้านะ <laughs> บ่ได้พักผ่อนเลย เออถามผู้สาวงามนะ ฝันยังคืนนี่ ฮะ ฝันอยู่บ่ ตะเบิ่น
บอ
ตะเบิ่นเอาเปล่า ฝันเป็นยังฝัน เราเปล่า อาเปล่าบ่
ตาเนาก็ตา ตาเนา
ฮะฝันฝันกลางคืนเวลาเขานอนรับไปแล้วฝันนะภาษาเจ้าเว้าเนี่ยได
ตาเนาเนี่ย
แต่มาเน่า <laughs> ภาษาตรีเขาเอิ้นว่าลาวเป้า
เราเปล่า
อืมลาวเป้าภาษาตรีภาษาบรูกันใน ควันบ่ ปัดมาใส่อ้ายพี่ปัดมาเลย นะ ต้มน้ำแล้วก่อนเขาสิเฮ็ดกิน พอดีสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงพอดีหิวข้าวทุกคนเลยอ่าจัดเมนูแซ่บๆค่อยมาสุดนี้นี่มาผู้เดียว มีมีนายภาษาแปลมานำเลย
Azor ke
และอุปสรรคของเฮาคือมีรู้จักภาษากัน บางคำศัพท์บางประโยคที่เฮาล่มกันในบางเทื่อก็อาศัยการเดาไปเลยนะบางเทื่อก็ทึบางเทื่อก็มีทึถ้าว่าแปลไม่ทึก็ขอโทษขออภัยนำผู้ที่รู้จักภาษาเผ่ากระโดก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อทุกคนเด้อ <laughs> คอยอาศัยการ มาถ่ายทอดวิถีชีวิตบรรดาสาวๆหรือ อ่าบรรดาแต่ละบ้านนี่นะแถวนี้แหละค่อยอาศัยเวลานั้นเฮียนภาษาไปนำเพราะว่าค่อยสนเจอ แล้วเขาก็เลยเฮียนฮู้ภาษาเขาเจ้าไปนำ อ่าเป็นเป็นคืองานที่ค่อยมักที่สุดแหละก็คือการเฮียนฮู้ทั้งภาษาท้องถิ่น แล้วก็ฮีตคองวัฒนธรรมแต่ละชนเผ่าน่ะ บางบ้านมันก็แตกต่างกันนะค่อยจะซึก ไปประสบการณ์ของชีวิตทุกคนนะเอามาเฮ้อพ่อแม่พี่น้องเฮาได้เห็นนำกันล่ะภาษาบรูภาษาปะโกะภาษากะโดแต่ว่าภาษากะโดอยู่ในอ่า เอกสารอ่าของรัฐบาลนะมีแต่ เผ่าปะโกะทุกคนนะแต่ว่าเผ่าปะโกะกับกะโดมันนอนอยู่นำกันนะคำว่าเขาจะแตกต่างกันหลายเติบได้ นะ
ลาย
มื้อเช้านี่กินข้าวกับหยังเช้านี่ อืม บ่มีของกิน อืมบ่แม่นบ่ทันได้กินข้าวเช้าบ่นี่ จ้าแล้วบ่โดย
จ้า
จ้าแล้ว กินหยังกินแจ่ว กินเตี้ยว
นะ เตียว
เตี้ยวกินเตี้ยวเนาะกินเตี้ยวก็งามเจ้าเนาะโอ้ ผู้สาวนี่ น้องฮีม สองสาวนี่ไล่เลี่ยงกันไปเลย ทายาทการพัวพันทั้งอ่าสายพัวพันทั้ง ทั้งแม่ อ่าแม่นางฮีมนี่เป็นเอ้ยของแม่นางเทิน แม่นอันนั้นบ่ บ่แม่น อ๋อ บ่แม่นบ่
ทำอ่ะ จำ
ผู้ใดเป็นเอ้ยแม่เจ้ากับแม่น้องฮีม
แม่นางหิมเอื้อย
แม่น้องฮีมเป็นเอ้ย อ๋อ แต่เวลาเอิ้นเอ้ยกับน้องนี่ผู้ใดเกิดก่อนผู้นั้นเป็นเอ้ยแม่นบ่ อ๋อ สองคนเขาเจ้านี่เป็นพี่น้องเดียวกัน อาจจะแตกต่างกันได้กับเผ่าลาวเฮาเผ่าลาวเฮาในลูกของเอ้ยจะเป็นเอ้ยไปตลอด ลูกของน้องจะเป็นน้องไปตลอดอันนี้ผู้เลิกเกิดก่อนแล้วแม่นผู้นั้นเป็นเอ้ยเป็นอ้าย
ห้องนี้ละละจะตะแม่ยัง